หมูแดดเดียวสูตรพรีเมียม อร่อยได้ง่ายๆที่บ้านครับ ที่ตั้งชื่อว่าสูตรพรีเมียมนะครับ เพราะว่าเรามีวัตถุดิบลับก็คือเกลือหิมาลัย จะเป็นเกลือสีชมพูนะครับ ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายครับ ก่อนจะนำมาใช้นะครับ เราก็ต้องนำไปป่นให้ละเอียดก่อนครับ และก็ยังมีพริกไทยดำอย่างดีนะครับ ก่อนใช้ก็ต้องนำไปป่นให้ละเอียดก่อนเช่นกันครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ รากผักชีกระเทียม น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว และก็งาขาวครับ เนื้อหมูที่เลือกใช้ครั้งนี้จะเป็นเนื้อสันคอหมูนะครับ เพราะว่าเขาจะมีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อพอสมควรนะครับ มันจะทำให้หมูแดดเดียวของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยขึ้นครับ เมื่อวัตถุดิบครบแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดการกับเนื้อหมู โดยเราจะหั่นเนื้อหมูให้เป็นเส้นยาวพอประมาณนะครับเรียบร้อยครับ ก็จะได้เนื้อหมูที่ยาวประมาณนี้นะครับ เราก็จะนำส่วนผสมที่เตรียมไว้มาคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกับเนื้อหมูของเรานะครับ เริ่มจากพริกไทยดำโขลกละเอียด รากผักชีโขลกละเอียด กระเทียมโขลกละเอียด น้ำตาลทรายประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ สามารถปรับรสได้ตามชอบครับงาขาวนะครับ ผมชอบกินงาขาวผมก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ เกลือหิมาลัยครับ เราจะใส่พอประมาณเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มเกินไปครับ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ก็จะทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะครับ และก็ยังมีกลิ่นหอมด้วย ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับเมื่อส่วนผสมทุกอย่างนะครับ อยู่ในอ่างผสมแล้ว ขั้นตอนต่อไปง่ายมากครับ เราก็แค่ใช้มือของเราเนี่ยขยำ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 เพื่อให้ส่วนผสม เครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆเนี่ยเข้าเนื้อได้ดีมากขึ้นครับ เมื่อเราขยำจนสะใจแล้วนะครับ เท่านี้ก็ได้ที่แล้วครับ เราจะนำเขาไปพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็จะนำเนื้อหมูที่ได้นะครับ ไปตากแดดไว้ครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็มาพลิกด้าน แล้วก็ตากแดดต่ออีกหนึ่งชั่วโมงครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมกระทะเพื่อทอดหมูแดดเดียว สูตรพรีเมียมของเรากันเลยนะครับ ตั้งเตาครับ ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่นะครับ จากนั้นเราก็นำเนื้อหมูลงในกระทะนะครับ ใช้ตะหลิวเขี่ยให้เขากระจายกันทั่วทั้งกระทะนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็คอยสังเกตว่า งาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือยังนะครับ มันหมูเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือยัง ไม่ต้องทอดนานนะครับ เพราะว่าหมูแดดเดียวเนี่ยเขาจะสุกง่ายครับ เพื่อนๆสามารถนำเอาวิธีการนี้ไปทำทานเองที่บ้านนะครับ หรือใครที่จะทำขายก็ได้นะครับ ผมรับรองว่าอร่อยถูกใจครับ อัตราส่วนต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับลดได้ตามชอบครับ โอเค ได้ที่แล้วครับ เราก็ตักออกมาพักไว้นะครับ รอให้เขาสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็จัดลงจานพร้อมเสิร์ฟครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้หมูแดดเดียวสูตรพรีเมียมแล้วครับ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมกดถูกใจช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ